สวัสดีครอบครัวอัธมี่ทุกท่านครับผมเทเลอร์ฝ่ายการตลาดครับหากทุกคนสร้างบัญชี Instagram แล้วเราจะมาดูวิธีการสร้างโพสต์กันนะครับท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชี Instagram สามารถเข้าไปชมสมาร์ทอัธมเมียนตอนสร้างบัญชีอินสตาแกรมและกดติดตามได้เลยนะครับสมาร์ทอทธมเมียนตอนอัปโหลดโพสบนอินสตาแ a รม a m 1. วิธีอัปโหลดโพสต์ก่อนอื่น ให้เปิดแอป Instagram ขึ้นมาก่อนครับแล้วกดสัญลักษณ์บวกในแถบเมนูข้างล่างแล้วเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่ต้องการอัปโหลดนะครับหลังจากนั้นให้เลือกฟิลเตอร์หากไม่ต้องการใส่ฟิลเตอร์ให้กดถัดไปได้เลยครับแล้วเราก็มาใส่แคปชั่นและแฮชแท็กได้เลยครับแต่เดี๋ยวก่อนแล้วแฮชแท็กคืออะไรครับแฮชแท็กคือฟังก์ชันที่จะช่วยให้ผู้ใช้อินสตาแกรมท่านอื่น เจอกับโพสต์ของเราได้ง่ายครับถ้าในโพสต์ของเราเขียนคีย์เวิร์ดไปด้วยก็จะดีใช่ไหมครับตัวอย่างเช่น Sharp h t r m y t o a r p a t o m y Synergy a m p y u l e Sharp a m p o u l e แนะนำให้ใส่แฮชแท็กแบบนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายให้กดปุ่มแชร์โพสต์ของเราก็จะอัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยง่ายใช่ไหมครับ ด้วยโพสต์เหล่านี้เราสามารถส่งต่อข่าวสารที่อยากบอกให้กับคนที่ติดตามเราได้และสามารถแชร์สถานการณ์ของธุรกิจได้แบบเรียลไทม์ให้กับสมาชิก g l o b a l ที่อยู่ต่างประเทศได้ครับเรามาดูโพสต์ที่เราอัปโหลดไปแล้วกันครับใต้รูปภาพจะมีแถบเครื่องมืออยู่ครับหากกดสัญ,ญลักษณ์รูปหัวใจหมายถึงการกดถูกใจหากกดสัญ,ญลักษณ์รูปปากคำพูดจะสามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นได้และหากกดสัญ,ญลักษณ์เครื่องบินกระดาษจะสามารถส่งข้อความถึงเจ้าของโพสต์ได้ 2. Instagram Hashtag ผมจะมาบอกเทคนิคดีๆของการใส่ Hashtag ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ Hashtag นั้นเป็นการบอกคีย์เวิร์ดของโพสต์นั้นๆครับเพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพควรใส hashtag ่ Hashtag 5-8 h ถึง t a g จะดีที่สุดนะครับถ้าอย่างนั้นในแฮชแท็กเราควรใส่คีย์เวิร์ดอะไรดีครับข้อแรกคือชื่อบริษัทเราช h a r p อ t o m มชื่อผลิตภัณฑ์ ชาปเซนเตอร์จีแอมพ์และพื้นที่ที่ทำธุรกิจชาปคงจูอัอมี่ใส่ไปแบบนี้นะครับข้อที่2คือใส่คีย์เวิร์ดที่ผู้ติดตามน่าจะชอบครับเช่นชาปคนทำงานชาปวัย20-30เป็นต้นใส่แฮชแท็กหลากหลายแบบลงไปแล้วข้อสุดท้ายชาปวันพ่อชาปวันคริสต์มาสหากใส่แฮชแท็กวันเทศกาลแบบนี้ จะสามารถทำให้คนเห็นโพสต์เราได้เยอะขึ้นนะครับตอนนี้เราก็ได้รู้วิธีอัปโหลดโพสต์และเทคนิคดีๆในการใส่แฮชแท็กไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ Instagram มีข้อดีก็คือเราสามารถส่งต่อข้อมูลของเราให้กับคนจำนวนมากได้นะครับ Instagram ไม่ว่าใครหากได้ลองทำตามแล้วก็สามารถทำได้ง่ายเรามาเป็น Instagram Master ของอัธมีตั้งแต่วันนี้กันดีไหมครับและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการโพสอินสตาแกรมครับ ขอบคุณครับ